ของเราในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เพื่อคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่มือของเธอได้ไหม อยากลืมตาหลับได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ตามดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและก็จงคิดเธอสิบล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาหลับได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ตามดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและก็จงคิดเธอ
และแขกผู้มีเกียรติครับนี่ก็คือคู่บ่าวสาวของเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับพวกเขาทั้งสองคนด้วยครับ
อยู่กับฉันไป นา นๆนะเธอ
เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักและก็เหมาะสมมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้มันว่าไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกแสนทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี
แขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยครับ
้ จะรักเธอจนกว่า เธอจะรัก บอกรักเธอจน กว่าฉันจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเดินต่ออีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ
เรียกได้ว่าเป็นประวัติความเป็นมาของคู่บ่าวสาวนะครับ
ไม่เป็นไร ใจฉันจะไม่ ยอม
ที่วันนี้ถูกถ่ายทอดเรื่องราวให้กับพวกเรา
เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ
ได้รับรู้โดยเจ้าบ่าวของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ฉันเดินและเดินและหายไป ได้ ไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุน ไปก่อน
และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ